นี่คือท่อขนาด หก นิ้วที่ผมจะทำการเชื่อมยัดไส้นะครับ โดยจะใช้อาร์กอนเชื่อม ผมจะปรับลูกลอยอาร์กอนไว้ที่เลขสิบนะครับ ส่วนกระแสไฟเชื่อม ยัดไส้ ปรับไว้สักหนึ่งร้อยสี่ก็พอ สวัสดีนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับผม suwat diy นะครับ วันนี้ผมจะเน้นไปที่การเชื่อมยัดไส้นะครับ ให้ดูการเชื่อมยัดไส้ ด้วยอาร์กอนนะครับ เชื่อมท่อนะฮะ เวลาเราประกอบเนี่ยเราจะแท็ก เข็มติดไว้นะครับ พอเชื่อมมาถึงเราก็ทำการตัดออก หลักสำคัญในการเชื่อมยัดไส้แบบนี้นะครับ คือเราจะเน้นที่ท่อที่ต้องมีความแข็งแรง เป็นพิเศษนะครับ ส่วนมากก็จะใช้ในในโรงงานอุตสาหกรรมหนัก อย่างลายที่มันสำคัญอย่าง ลายแก๊สลายน้ำมันอะไรพวกนี้นะฮะ ตรงนี้คือจะเป็นจุดที่เราจะเชื่อมมาบรรจบกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเจียให้เป็น รูปปากฉลาม เพื่อเวลาที่ เชื่อมมาจดกันเนี่ย มันจะได้หลอมเป็นเนื้อเดียวกัน เนี่ยคือตรงนี้นะครับ จุดที่เราจะเชื่อมมาบรรจบกัน ถ้าเราสังเกตดูด้านในเนี่ยจะเห็นว่า ไส้ที่ออกมามันจะต้องกลมแล้วก็เสมอกันนะครับ จะไม่ให้มันเป็นหนาม ยื่นออกมาหรือว่า แหว่งขาดหายไปนะครับ ไส้ด้านในเนี่ยจะมีความสำคัญ คือต้อง smooth เป็นเนื้อเดียวกัน หลอมเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับ เนี่ยตรงนี้คือที่ เราเจียปากฉลามเมื่อกี้ไว้นะครับ มันจะบรรจบกันเป็นเนื้อเดียวกัน หลอมเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ นี่ครับไส้ที่สมบูรณ์คือจะต้องไม่ขาดไม่แหว่งไม่เป็นหนามนะฮะ การเชื่อมในลักษณะนี้เราก็จะทำการเชื่อมถึงสามรอบด้วยกันนะครับรอบแรกก็จะรูดยัดไส้แล้วก็ พาร์ทให้มันเกือบเต็มร่องแล้วค่อยมาราดหน้าอีกทีนึง นะส่วนใหญ่เขาก็ถ้าท่อหกนิ้วขึ้นไปเนี่ยเขาจะ ยัดไส้อาร์กอนแล้วก็มาราดหน้าโดยไฟฟ้าก็แล้วแต่กรณีไปนะครับแต่ งานตัวนี้ก็คือจะใช้อาร์กอนทั้งหมดนะครับทั้งสามรอบเลย เมื่อเราเชื่อมรูทยัดไส้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเชื่อมพาร์ท ให้มันเกือบเต็มร่องแบบนี้นะครับ แต่ไม่ให้มันเต็มเราจะเหลือไว้เพื่อเวลาเราเชื่อมลาดหน้ารอบสุดท้ายเนี่ยให้มันเห็นแนวเชื่อมนะฮะ ถ้ามันเต็มเลยเนี่ยมันจะมองแนวเชื่อมยาก ส่วนไส้ด้านใน เราก็สำรวจดูว่ามันมีหนามมันขาดมันแหว่งตรงไหนหรือเปล่านะครับ คือไส้ที่สมบูรณ์จะต้อง กลมเสมอกันนะครับเวลาที่เอ็กซเรย์ออกมามันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อม cover ลาดหน้านะครับในรอบสุดท้ายผมใช้ไฟที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ส่วนตอนพาร์ทผมพาร์ทไฟไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเชื่อมท่อหกนิ้ว ยัดไส้แล้วก็ราดหน้าด้วยอาร์กอน แนวเชื่อมมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเมื่อเราสำรวจแนวเชื่อมสำรวจไส้สมบูรณ์เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะส่งเอ็กซเรย์ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการเชื่อมนะครับก็ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ